ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นจักรวาลดวงดาวโลกคนสัตว์สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงล้วนเกิดจากความว่างและกฎของธรรมชาติซึ่งมีอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งหลายที่เราเรียกว่าอสังขตธรรมคือไม่มีสิ่งปรุงแต่งให้เกิดขึ้นได้ 1. กฎแห่งความเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่ากฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาคือทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ 2. กฎแห่งเหตุผลเช่นทุกข์เหตุแห่งทุกข์การดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์เราเรียกว่ากฎอริยสัจสี่คือมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค 3. กฎแห่งเหตุปัจจัยอิงอาศัยกันคือกฎอิทัปปัจจยตาเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นจากกฎธรรมชาตินี้เองที่เป็นปฐมเหตุให้ธรรมธาตุแห่งความว่างกลั่นเป็นธรรมแปรรูปออกมาเป็นฝอยละอองแห่งสังคตธรรมคือธรรมที่มีสิ่งปรุงแต่งได้และในทุกเนื้ออนูแห่งสังคตธรรมที่เกิดขึ้นมานั้นจึงถูกอาบชุ่มด้วยกฎแห่งธรรมชาติคือทุกสรรพสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้มีเหตุผลมีการอิงอาศัยซึ่งกันและกันสรุปได้ว่ากำเนิดแห่งจักรวาลโลกสรรพสิ่งล้วนมาจากปฐมธาตุเดียวกันทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันและด้วยอำนาจแห่งกฎอิทัปปัจจยตาทำให้เกิดวิวัฒนาการมาเรื่อยๆของทุกสรรพสิ่งไม่มีวันจบสิ้นมีการสมมุติมิติแห่งกาลเวลาขึ้นมาเป็นวันเดือนปีมีอดีตปัจจุบันอนาคตและเกิดเป็นสมมุติประเพณีวัฒนธรรมรวมถึงคำอวยพรต่างๆในปีใหม่แห่งความเป็นสมมุตินี้ค่ายขออำนาจแห่งกฎธรรมชาติให้ทุกท่านมีพุทธปัญญาเข้าถึงปฐมธาตุเดิมแท้ของเรากลับสู่ความว่างว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายทั้งปวงคืนสู่ความว่างเป็นสูญญตาธรรมที่มีแต่ความสุขสงบเย็นเป็นนิพพานสุขดังสุภาษิตที่ว่านิพพานังปรมังสุขขังเธอ
สวัสดีวันปีใหม่พา